สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับครูนกนะคะ ในวันนี้คุณครูก็จะพามาติวเรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เป็นเนื้อหาของนักเรียนชั้นม สี่ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำว่าประพจน์กันนะคะ ประพจน์จะหมายถึงเป็นข้อความที่อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่า หรือไม่ก็เป็นประโยคปฏิเสธ ซึ่งเราสามารถหาค่าความจริงได้นะคะ ซึ่งค่าความจริงนั้นจะหมายถึงเป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราไปเจอประโยคไหนที่อยู่ในรูปของประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง สำนวนสุภาษิตพวกนี้นะคะ เราไม่สามารถหาค่าความจริงของประโยคนั้นได้นะคะ หมายความว่าประโยคนั้นจะไม่เป็นประพจน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าประโยคไหนที่เป็นประพจน์กันบ้างนะคะ ประโยคแรกค่ะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ประโยคนี้นะคะ จะเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ซึ่งประโยคบอกเล่านี้จะบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงนะคะ ถ้าเป็นจริงหาค่าความจริงได้อย่างหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะถือว่าประโยคนี้เป็นประพจน์นั่นเองนะคะ มาดูประโยคที่สองค่ะ หนึ่งเดือนมีสี่สิบห้าวันนะคะ ประโยคนี้ก็เป็นประโยคบอกเล่าเช่นกันนะคะ แต่ว่าหาค่าความจริงได้เป็นเท็จนะคะ ซึ่งเราบอกค่าความจริงได้ว่าจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะถือว่าเป็นประพจน์นะคะ อ่ะ มาดูประโยคถัดไปค่ะ หนึ่งปีมีสิบห้าเดือน ประโยคนี้ก็หาค่าความจริงได้เป็นเท็จนะคะ ก็จะถือว่าเป็นประพจน์ด้วยนะคะ หลายคนจะเข้าใจว่าประโยคไหนที่เป็นเท็จจะไม่ใช่ประพจน์ ไม่ใช่นะ ประโยคที่เป็นเท็จเนี่ย หมายถึงว่าเราบอกค่าความจริงได้ มันก็จะถือว่าเป็นประพจน์นะคะ อ่ะ มาดูประโยคถัดไป ประโยคที่ไม่ใช่ประพจน์บ้างนะคะ เช่น ประโยคที่ว่า ขอให้โชคดี ประโยคนี้นะคะ เราไม่สามารถบอกค่าความจริงของประโยคได้เลย มันก็จะถือว่าไม่เป็นประพจน์ค่ะ อีกประโยคนึงที่ไม่เป็นประพจน์นะคะ ก็คือประโยคจะไปไหนกัน ประโยคนี้เป็นประโยคในลักษณะของประโยคคำถามนะคะ ซึ่งเราบอกค่าความจริงไม่ได้ ดังนั้นก็จะถือว่าไม่เป็นประพจน์นะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ประโยคต่อไปนี้มีกี่ประโยคที่เป็นประพจน์นะคะ ช้อยที่หนึ่ง ช้อยกอไก่นะคะ เดือนสิงหาคมมีสามสิบวันนะคะ ประโยคนี้เราสามารถหาค่าความจริงได้เนาะ ก็คือบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นเท็จ ถ้าประโยคไหนที่บอกค่าความจริงได้อย่างใดอย่างหนึ่งว่าจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็จะถือว่าเป็นประพจน์นะคะ ต่อไปประโยคขอไข่ค่ะ ประโยคขอไข่ตัวนี้อ่านว่าเจ็ดเป็นสมาชิกของเซตหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ซึ่งประโยคนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเจ็ดไปเป็นสมาชิกของเซตนี้จริงๆนะคะ แสดงว่าประโยคนี้หาค่าความจริงได้ว่าเป็นจริง ก็จะเป็นประพจน์ด้วยนะคะ มาดูข้อคอควายนะคะ แปดบวกยี่สิบสองทั้งหมดกำลังสาม หารด้วยสิบกำลังสองไม่ลงตัว ประโยคนี้นะคะ ถ้าเราหาว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ อ่ะ เราลองหาผลลัพธ์ดูนะคะ แปดบวกยี่สิบสองได้สามสิบ นำไปยกกำลังสามจะมีค่าเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ หารด้วยสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อย ซึ่งเราจะเห็นว่า สองหมื่นเจ็ดพัน หารหนึ่งร้อยได้ลงตัวนะคะ ก็คือได้ผลลัพธ์เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่าประโยคนี้มันบอกว่าไม่ลงตัวแสดงว่าเป็นเท็จนะคะ ซึ่งประโยคข้อคอควายเนี่ยก็จะเป็นประพจน์นะคะ ไปดูประโยคข้ององู ประโยคข้ององูกรุณารักษาความสะอาด ประโยคนี้เป็นประโยคขอร้องค่ะ เราก็จะหาค่าความจริงไม่ได้ ดังนั้นข้ององูจะไม่เป็นประพจน์นะคะ ถัดไปประโยคจอจานนะคะ ประโยคจอจานจงตอบคำถามต่อไปนี้ ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ เราก็จะหาค่าความจริงไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นประโยคจอจานก็จะไม่เป็นประพจน์นะคะ และประโยคชอชิงค่ะ อ่านว่าพายมากกว่าสาม ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ซึ่งถ้าเราหาค่าความจริงนะคะ ค่าพายเนี่ยจะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ซึ่งมากกว่าสาม ดังนั้นประโยคนี้จะบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริง แสดงว่าประโยคข้อชอชิงก็จะเป็นประพจน์นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าคำถามข้อถามว่ามีประโยคกี่ประโยคที่เป็นประพจน์ ดังนั้นเรานับดูนะคะ ก็จะมีข้อที่เป็นประพจน์ก็คือ ข้อกอไก่ ข้อขอไข่ ข้อคอควาย แล้วก็ข้อชอชิงค่ะ ที่เป็นประพจน์ ทั้งหมดก็จะมี สี่ ประพจน์นั่นเองนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นความหมายของประพจน์ แล้วก็ อี พี ถัดไปเป็น อี พี ที่สอง จะเป็นเรื่องตัวเชื่อมประพจน์นะคะ ก็ฝากติดตาม อี พี ที่สองกันด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ